สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นเสาร์มื้อวันที่ สี่พฤษภาคมหกเจ็ดนะคะเป็นวัน เสาร์นะคะพี่น้อง เสาร์พฤษภาคมหกเจ็ดนะคะเมื่อคืนนี่เป็นไหนพี่น้องวันศุกร์ถึกเลขเล่าวันระเบิดเถิดเทิงมันบอหวยลาวคุณลุงส่งแตกกระเจิดกระเจิงอีกแล้วนะคะหลังจากแตกสามตัวงวดนี้มาแตกสองตัวค่ะพี่น้องเป็นจังไดผู้ใดตามพอเซียน ลุงส่งเราเป็นจังไดพี่น้อง ดีใจน้ำเนาะสำหรับผู้ใดถือเลขหวยลาวของลุงส่งค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาพบปะกับตัวเลขแนวทางหวยลาวของคุณลุงส่งเหมือนเดิมนะคะ ลุงส่งนี่แตกทั้งไทยทั้งลาวนะคะพี่น้อง น่าติดตามนะคะพี่น้องค่ะสำหรับผู้ใดถือเลขน้ำก็ ดีใจน้ำทุกสู่ทุกคู่ทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยไทยของลุงส่งค่ะพี่น้องอ่าจังไดก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันให้เยอะๆนะคะพี่น้องช่องซ้อเขียวมีแต่ตัวเลขแนวทางให้กับพี่น้องระดับโคตรโคตรเซียนจริงๆนะคะแตกแทบทุกเซียนค่ะ นะคะแตก กระเจิดกระเจิงค่ะพี่น้องโอ้ยบ่ว่าเซียนใดเนาะค่ะ ฟันเข่ากับเข่าอยู่ซ้อเขียวกับฟันเหล็กไทยเข่าหนึ่งหนึ่งหกแท้ๆก็ยังบ่มาเว้าสู่พี่น้องฟังอยู่แต่มันฝันมันมันล่ามกพี่น้องก็เลยบ่อยากจะเว้าแน่ละคือว่าล่ะเนาะแต่ปานนั้นเจ้าของก็ลืมเอาอยู่พี่น้อง แตกปวดแตกเหลือซะอืม มื้อนี้ก็มาพบปะกันเช้าๆสำหรับหวยลาวลุงส่งเนาะหวยไทยก็ได้มาแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้วันที่สามซ้อเขียวก็บ่ได้ลงเลขหยังค่ะยากหน้ายากหลังยากนำคนอยู่เฮียนนี่ล่ะ อ่าคนน้อย เป็นวุ่นๆอยู่อืมเป็นบางมื้อดอกเด็กน้อยก็ได้กวนจนบ่ได้เว้าเลข <laughs> อุปสรรคมันก็เป็นบางวันนะคะบ่ต้องไปซีเรียสอิหยังกับมันเมื่อใดเฮามีเวลาเฮาก็เว้ามันหลายๆใส่บวกใหญ่ๆโลดเนาะพี่น้องอืม วันนี้ เป็นวันฉัตรมงคลด้วยนะคะพี่น้องมื้อนี้เป็นวันฉัตรมงคลไม่มีฤกษ์งามยามดีอะไรเลยนะคะพี่น้องอ่า เลขเป็นมงคลมีเลขหนึ่งเลขสองเลขเก้าเลขหกนะคะ เลขที่ไม่เป็นมงคลคือเลขสี่นะคะสีที่เป็นมงคลวันนี้มีสีดำสีส้มสีน้ำเงินสีชมพูสีไม่เป็นมงคลคือสีเขียวนะคะวันนี้เลือกซ้ายเลือกขวาเลือกขวานะคะพี่น้องเลือกขวาในการเดินทางหรือจะไปไหนมาไหนนะคะพี่น้องคะ อืม หวยลาวลุงส่งนี่กะเมื่อคืนนี่ก็แตกกระเจิดกระเจิงเลขเจ็ดเก้า นะคะแตกเจ็ดเก้านะคะพี่น้องดีใจน้ำเด้อสำหรับผู้ใดถือเลขก็ได้เจ็ดเก้าเลขเก้ามันคือมาคักมาแน่แต่พี่น้องเลขลาวก็ได้บ่ว่าแต่เลขไทยเนาะเลขลาวก็มาคือกันแตกคักแตกเนี่ยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวซ้อเขียวจะพาไปเบิ่ง ดี เอ็น เอ หวยลาวของคุณลุงส่งนะคะ ออกตัวตรงนะคะ สองพฤษภานะคะแต่ว่าเลขมันมาออกสามพฤษภาจังแม่นยากเนาะอันหมู่ออกเลขก็ได้เนาะพี่น้อง <laughs> ตัวหน้าตัวหลังอยู่นี่นี่คือ ดี เอ็น เอ ค่ะพี่น้อง เจ็ดเก้ามึงดูเหมือดมานี่ยังเอารถเอากระดาษขึ้นแล้วก็ได้ เจ็ดเก้านะคะ นี่คือ ดี เอ็น เอ อ้างอิงนะคะวันมันเลขสิออกวันที่สองมันระบบออกไปในวันที่สองมันเป็นหวยลาวของสิบสองราศีบัดนี้สื่อสารกันผิดระเบิดระเบอเลยนะคะพี่น้อง อืม แล้วก็เข้าวิ่งด้วยนะคะเข้าวิ่งเจ็ดนะคะ เข้าวิ่งเจ็ดวิ่งศูนย์ก็ไปอยู่ตัวหน้าเด้ค่ะพี่น้องแตกทั้งศูนย์ทั้งอันเนี่ยเนาะอ่ามันไปออกในตัวเจ็ดนะคะมันไปออกเลขศูนย์ในตัวที่หกตัวหน้านะคะพี่น้องอืมเข้าวิ่งเข้าคูเนาะค่ะฝากไว้ให้พิจารณาสำหรับเส้นลุงส่งนะคะพี่น้องแตกบ่อยนะคะทั้งลาวทั้งไทยนะคะพี่น้องอ่าก็เป็นเสี้ยนอีกเสี้ยนหนึ่งเนาะ ค่ะอันนี้มาใหม่ๆก็บ่ค่อยแตกบ่ค่อยเข้าเด้พี่น้อง อ่าเว้นงวดงวดเว้นสองงวดสามงวดค่อยเข้าจังซี่นะ แต่พอสอเขียวได้จาดว่าสั่นเลขเพิ่นมันคือบ่เข้าแท้ละพ่อเลขว่าสั่นจังค่อย เริ่มดีดตึ๊บๆขึ้นมาเข้าเริ่มเข้าทุกงวดทุกงวดเด้พี่น้องเลขพ่อเพิ่นก็ได้เนาะอาจารย์ทรงนี่ก็บ่แม่นธรรมดาแล้วเดี๋ยวนี้แต่พัดถือจาดแปลกอยู่เด้อ่าเสี้ยนนั่น อุดรเสี้ยนกุจับก็ถือจาดมากก็แตก ผู้ใดถือจาดแตกเบิดค่ะพี่น้องพ่อสารวัตรนี่ ก็ถือจาดคือกันแต่ยังบ่ทันได้จาดลงทั้งช่องจาดเป็นการส่วนตัวอืมคันได้จาดผัดออกที่บันคันบ่จาดกันเซยๆอยู่ผัดบ่ออกโอ้ยบ่เข้าซ้ำมักบ่ดีเนาะพี่น้องตัวเลขนี่ก็ให้มักจาดมักตื่นโตเด้อ่าบ่ว่าแต่คนได้เลขคือกันเนาะพี่น้อง ในเมื่อเห็น ดี เอ็น เอ แล้วเลขหวยลาวลุงส่งวันที่หกพฤษภาคมหกเจ็ดนี่ก็ เหมือนเดิมเช่นเคยสามตัวสองตัวเหมือนเดิมนะคะแตกสามตัวอีกในแม่เนาะพี่น้อง พูดจึงเป็นเลขงามซะ เลขเป็นตะเข่าดีค่ะเลขเล่าก็เพิ่งจะได้ของ ลุงทรงกับอ่า เซียนกุจับกับเซียนอุดรเนาะพี่น้องมา ได้มาแล้วล่ะสองสามเซียนแล้วนะคะ ก็เหลืออีกอยู่ หลายๆเซียนเซียนสารคามบ่เข้าค่ะหลุดเซียนสารคามไม่เข้านะคะไว้ฮานอยเมื่อไหร่อาจารย์จะมาก็ไม่รู้ บอกสิบมือในมันเกินไปนี่พี่น้องมันทันหอดสิบมือไปเหรออืม แต่ว่ากะในไลน์กลุ่มก็ลงเลขให้คือเก่าล่ะพี่น้อง แล้วจะพยายามติดตามตัวเลขฮานอยให้นะคะพี่น้อง ก็เห็นเงียบมาหลายมื้อแล้วซ้อเขียวก็บ่ได้ลงในไลน์กลุ่มให้คือกันเมื่อวานนี่ก็แคปเข้ามาอยู่ มาเบิ่งอยู่นะคะ พี่น้อง เลขเพิ่นกับเขาอยู่ นะคะ อันนี้คือรู้กันแต่วงในดอก <laughs> นะคะ พี่น้อง ถ้าใครอยากรู้เลขไผเป็นไผกับเขามาในไลน์กลุ่มค่ะ เดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะจังไรก็เดี๋ยวไปติดตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวคุณลุงส่งงวดวันที่หกพฤษภาคมหกเจ็ดกันได้เลยจ้า น้องคะค่ะมาสรุปตัวเลขแนวทางของหวยลาวคุณลุงส่งนะคะงวดวันที่หกพฤษภาคมหกเจ็ดนะคะ วิ่งเจ็ดและสี่บนล่างค่ะเด่นเจ็ดเม็ดเดียวนะคะจับคู่ให้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปดนะคะเด่นไปที่ เจ็ดหนึ่ง สี่ห้าและสี่แปดและเจ็ดแปดนะคะพี่น้องเด่นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด สี่ห้า สี่แปดค่ะพี่น้องสามตัวเด่นสาม เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดแปด ศูนย์สี่แปดภาวนาขอให้สามตัวแตกอีกงวดนี้นะคะพี่น้องขอให้เรียกคุณลุงทรงพาพี่น้องเล่าพาพี่น้อง เอฟ ซี ของซ้อเขียวร่ำรวยกันสุขุสุขคนเนาะค่ะเลขจงนำพาอาจารย์ไกรโชคโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องคำอวยพรเนาะ ค่ะค่ะแคปหน้าจอเนาะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะแนะนำเพื่อเป็นแนวทางนะคะใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะส่วน ดี เอ็น เอ ขึ้นให้เบื้องเรียบร้อยเนาะสำหรับผู้ใดถามหา ดี เอ็น เอ ค่ะพี่น้องคะค่ะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็ไปพบปะกับตัวเลขแนวทางของหวยไทยลุงส่งนำเนาะค่ะพี่น้องอีกคลิปนึงนะคะพี่น้องอ่าตัวนี้ก็เดี๋ยวทวนให้อีกรอบค่ะหวยลาวคุณลุงส่งว่าวันที่หกพฤษภาคมหกเจ็ดวิ่งเจ็ดและสี่เด่นเจ็ดเม็ดเดียวบนล่างค่ะพี่น้องจับคู่ให้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปดเด่นไปที่สี่เจ็ดอ่าเด่นไปที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด สี่ห้าและสี่แปดค่ะสามตัวเด่นให้สาม เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดแปด ศูนย์สี่แปดโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเป็นคำอวยพรของอาจารย์นะคะพี่น้องอาโชคดีไม่ใช่กันสุขุสุขคนสอเขียวขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ